สวัสดีค่ะ กด subscribe ให้ปิ๊กด้วยนะคะ วันนี้ปิ๊กจะมาโชว์ความผิดพลาดของตัวเองนะคะ คือปิ๊กซื้อผลิตภัณฑ์แบบลอกเท้ามานะคะ เอ่อ อันนี้นะคะเป็นอันแรก อันนี้เป็นอันแรกนะที่ปิ๊กซื้อ ก็ รูปที่เขาโฆษณานะคะใน เอ่อ ที่ร้านของเขาเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบเท้าลอกเท้าเลย ปิ๊กก็พลาดเองแหละ เขามีเขียนตัวเล็กๆสีแดงนะคะ ตัวเล็กๆเขียน เขียนในรูปที่แบบว่ามีการลอกของเท้าเลย เขียนไว้ว่าของเขาเนี่ย ไม่ได้สำหรับการลอกเท้านะคะ อันนี้บอกเลยว่าปิ๊กพลาดเองเต็มๆนะคะ คือดูไม่ดีจริงๆ เพราะเขาเขียนตัวเล็กๆนะ ก็เป็นแบบนี้ ก็หอมอยู่นะคะ หอมล่ะ ก็เอาไว้ เอาไว้ทำ เอาไว้เพิ่มความชุ่มชื้นของเท้าก็แล้วกันนะ เราก็ เราก็คิดซะว่าเรา เราพลาดอีกอย่าง แต่เราก็ได้อีกอย่าง ยี่ห้อนี้ ไม่ work นะคะ เขาเป็น moisturizing นะคะ ก็ ใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่ลอกค่ะ อันต่อไปนะคะ อันนี้คืออันที่สองนะคะ ที่ปิ๊กซื้อมา อันนี้แล้วใหญ่เลยอะ่ะ ก็คือเขาเขียนไว้ทุกอย่างเหมือนกับ จะลอกได้นะคะ แต่ความที่ว่าปิ๊กเนี่ย ปิ๊กจะเป็นคนอ่านรีวิวอะนะคะ แต่ว่า เชื่อไม่เชื่อมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่เนี้ยมันเป็นความผิดพลาดคือเราควรจะเชื่อเขา ก็คือว่า รูปทุกอย่างก็คือลอกหมดเลยหนังเท้าอะไรทุกอย่างนะคะ แต่ก็เป็น เอ่อ เขียนภาษาอังกฤษปิ๊กก็ไม่ทราบว่าเป็นต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยนะ ก็เขียนว่ามันไม่ work ปิ๊กก็ไม่เชื่อไงคะ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะลอกเนี่ย ก็ ก็อ่านมาว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอะไรแบบเนี้ย ปิ๊กก็เลยคิดว่า เออ เขาอาจจะ รอไม่นานพอนะ ก็เลย อ่ะ ซื้อมา อันนี้อยู่ที่สิบกว่าบาท อันแรกอยู่ที่หลักหน่วยเลยนะคะ จำไม่ได้ว่าเจ็ดบาทหรือเก้าบาท ซื้อมาล่อเป็นสิบอันเลย อันนี้ก็อยู่ที่สิบกว่าบาท แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ <laughs> ซื้อมาสิบ สิบอันเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ อ่า อันนี้นะคะ เปิดให้ดู เขามาแบบนี้เลย เป็นแบบกลิ่นแบบ กลิ่นก็หอมแบบแปลกๆอะนะคะ เขาเขียนว่า milk เออใช่ใช่กลิ่นก็เป็นนมอะนะคะ เขาเขียนว่า milk and bamboo เนอะแต่ว่ามันไม่ลอกนะคะ ปิ๊กลองแล้วมันไม่ลอกอะแล้วก็ อันนี้เขาไม่ได้เขาแยกมาอย่างนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไม่ต้องแยกคู่แบบอันแรกเนาะ แล้วก็เป็นนิ่มๆลื่นๆอย่างเงี้ยแบบ เหมือนเดิม เหมือนอันแรก เดี๋ยวปิ๊กจะให้ดูอันที่ใช้แล้ว work นะคะ แตนแตนอันนี้นะคะ คืออันที่ใช้เราได้ผล ลอกจริง อันนี้ work จริง work จริง ลองแล้วค่ะ อันนี้ซื้อได้เลย อันนี้อยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทมั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ แช่เท้าในน้ำอุ่นนะคะ ก็มีน้ำจิ้มอีกนะคะ น้ำดื่ม นะ อันนี้เนาะข้อสี่นะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบห้าถึงเก้าสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อความสบายในการเดินนะคะ รู้สึกแบบเหมือนเหมือนมีความเย็นๆอยู่ข้างในเฉยๆนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีน้ำมาหุ้มขาไว้เฉยๆไม่มีอะไรเลย อันนี้นะคะเกือบเกือบจะสี่สิบแปดชั่วโมงนะ ลอกมาอย่างนี้แล้วอ่ะ อันนี้เมื่อเมื่อวานตรงปิ๊กจะรู้สึกส่วนเนี้ยจะรู้สึกเหมือนมี ไม่ใช่หนังของตัวเองค่ะ รู้สึกเหมือนมีสองชั้นเนาะ วันนี้เมื่อเช้าลอกตรงนี้ออกเล็กน้อยนะคะ พอออกไปทำธุระมาปิ๊กใส่ถุงเท้าไงเราก็เดิน ก็เลยลอกออกเยอะอย่างนี้เลย นี่ สรุปยี่ห้อนี้ work ค่ะ อุ้ยผิวสวยเลยอะ